สวัสดีครับพี่น้องศรีสะเกษสร้างบ้านครับ มีคนถามว่าเมื่อไหร่น้องจะได้เห็นสีครับ สีมากนะครับพี่น้องสี สีมาจาก
บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ
คนส่งสีอันนี้คือเป็นโฮว่านศรีสะเกษครับผมแล้วก็สีที่เราใช้หลักๆคือสีเบเยอร์นะครับ อันนี้เป็นสีเบเยอร์ครับรุ่นไหนยังไงครับ เดี๋ยวให้น้องพี่ซี่มันอธิบายให้ฟังครับเพราะสีอันนี้คือ เรา ให้สีรุ่น ไม่ใช่เรานะครับไอ้ทางทางสีเบเยอร์ครับเอ่อเป็นให้สีรุ่นเขาค่อนจะ พิเศษเลยครับ พนยอม ยอมทุ่มครับหลังนี้ครับเดี๋ยวมาคุยกับน้องๆกันว่าอะไรเป็นยังไงแบบไหนยังไงครับผม นี่ครับครับ เดี๋ยวสีมาแล้วครับ น้องพีซีมาแล้วครับ เดี๋ยวเขาขนลงจากรถก่อนแล้วให้น้องอธิบายให้ฟังนะครับผม ว่าสีรุ่นไหนแบบไหนยังไงครับ เดี๋ยวมาค่อยอธิบายกัน
เอาเอาสั่นซอยก็ได้สั่นเอา
อันนี้ของ ของของบ้านครับป๋าพีซี พีซีเบเยอร์ลงทุนมากครับงานนี้
ก็เลยจะบอกมาเลยว่า ถ้าฝาค่ะจะติดไว้อยู่เครื่องฝา อันนี้ร่องพื้นนะคะจะร่องอะไรทั้งหมดเลย นะคะทั้งภายนอกภายในหมดเลยไม่แยกแต่ทาฝ้าจะแยกไว้ให้
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีส่วนเป็นสีขาว ที่ทาในเฉพาะห้องน้อง ในการที่สร้างใจอะค่ะบ่หลง นะคะ อันนี้ที่เอามาจะเป็นส่วนที่ ใช้แค่เบื้องต้นก่อนก็คือจะเป็นส่วนที่เราทำรอบแรกก็คือจะเป็น ทาฝ้าแล้วก็รองพื้นที่จะดำเนินการก่อนส่วนสีจริงอะค่ะที่จะเป็นทั้งตัวบ้านก็จะมาอีกทีหนึ่งตามระบบที่ทาง ผู้รับเหมาหรือช่างอะค่ะกำหนดมาอีกทีนึงว่าจะให้เข้าสีจริงเข้าได้เมื่อไหร่ตามเฉดสีที่น้องเลือกที่เบเยอร์ออกแบบให้
อธิบายให้พี่ฟังหน่อย อันไหนมันมีคุณสมบัติแบบไหนต่างจากรุ่นปกติยังไงเอ่ยอันนี้พี่เห็นมันเป็นเอ่อชิวชิวเป็นเป็นเบอร์เยอร์ชิวครับเป็นเบเยอร์ชิวเนาะ
คือ อ่าใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสีตัว เบเยอร์ชิลโกไอออนที่เราเคยแจ้งตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นสีที่เน้นสุขภาพ
สุขภาพ
ก็คือจะเป็นสีอะค่ะที่ตัวฆ่าเชื้อโรคเป็นเชื้อไวรัส ที่มีระบบของโกไอออนเข้ามาช่วยก็คือแร่ทองคำนั่นเอง
อือฮึ
ซึ่งตัวนี้ค่ะจะเป็นเบเยอร์ชิลที่จะมีทั้งหมดในการ ดูแลสุขภาพหรือถูก สุขภาพกับคนที่ผู้อยู่อาศัยก็คือจะมีทั้งฆ่าเชื้อโรคทั้งหมดอะค่ะสามตัวในตัวเบเยอร์ชิล
โดยเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้
ใช่โดยเฉพาะกลุ่มน้องที่เป็นภูมิแพ้เพราะว่าตัวนี้มันจะมีทั้งหมดสามตัวนะคะที่จะเป็นคุณสมบัติในการ
อือฮึ ครับ
anti เชื้อไวรัสและแบคทีเรียทุกสิ่งอย่างก็คือตัว Air Clean
อือฮึ
Air Clean ก็คือจะเป็นระบบฟอกอากาศภายในทั้งหมด
อือฮึ
แล้วก็ตัว Wall Clean
ครับ
Wall Clean นะคะก็จะเป็นตัวจำกัดเชื้อโรคที่เกาะตามผนัง
อือฮึ
อ่าเวลาเชื้อโรคเราอะค่ะเกาะตามผนังตัวนี้จะเป็นตัว Wall Clean
อือฮึ
คือทำความสะอาดทั้งหมดและอีกตัวหนึ่งอะค่ะจะเป็นตัวฆ่าที่ทุกคนมีก็คือ
ครับ
Bio Clean
ครับ
ซึ่งตัว Bio Clean เนี่ยค่ะ จะจำกัดเชื้อแบคทีเรียได้ดี ในฟอกอากาศก็คือเหมือนที่เขามองว่าสีฟอกอากาศฟอกอากาศมันฟอกแบบไหน
อืม อือฮึ
มันไม่ได้เหมือนเครื่องฟอกอากาศทั่วไปที่เหมือนเราเห็น แต่มันคือการทำปฏิกิริยาภายในของคุณสมบัติของเทคโนโลยีที่เราใส่เข้าไปในตัวสีก็คือ
อือฮึ อือฮึ
ฟอกอากาศภายในให้เป็นสีสุขภาพดีอะค่ะ
อือฮึ
แล้วก็คือกลิ่นอ่อน
กินอ่อน
ใช่ เพราะสีตัวนี้เป็นสีตัวหนึ่งที่ทางโรงพยาบาลดังๆหลายๆอันนะคะเลือกใช้ เพราะว่าสีอะค่ะ กลิ่นอ่อนมาก เข้าอยู่ได้ภายในประมาณแบบ สามสิบ นาทีอะค่ะ จากการทาเสร็จก็คือระเหย
อ๋อแสดงว่าคือมันไม่เหม็นข้ามคืนเหมือนสีปกติ
ใช่ คือสามารถแบบ คือถามว่าเราเปิดออกมา มีกลิ่นไหม มันมีกลิ่นตามปกติของกาวทั่วไปของอะคริลิกอยู่แล้วแต่เวลาเราทาเสร็จแล้วอะค่ะ
ครับ
จะสามารถเข้าอยู่ได้เลยอะ ถ้าสามสิบ
อือฮึ
นาทีกลิ่นก็ระเหยหมดแล้ว แล้วโดยเฉพาะบ้านน้องที่แบบระบบระบายอากาศค่อนข้างดี
อ๋อ
หน้าต่างค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะเปิดคือโล่งคือแป๊บเดียวกลิ่นก็หายไปแล้วในส่วนของตัวอะคริลิกที่มันมีในน้ำกาวของเราอยู่อะค่ะ
ครับ
ซึ่งถือได้ว่าตัวนี้เป็นสีที่เป็นรายแรกและรายเดียวนะคะ
อ๋อ
ที่มีการฆ่าเชื้อไวรัสของ Go Ion เอาระบบแร่ทองคำเข้ามาใช้
ครับ
ส่วนการฟอกอากาศอะค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเรามี สาม ตัวที่เป็นหลักๆก็คือ Air Clean Bio Clean แล้วก็ Wall Clean ของ Bayer นั่นเองค่ะ
อือฮึ
ก็คือว่าสุขภาพดีแน่นอนเหมาะกับน้องที่น้องเป็นภูมิแพ้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อืมอันนี้เป็นซูเปอร์ชิลแล้วสีแบบนี้ใช้ได้มากี่ปีครับนี่
อันนี้การันตี สิบห้า ปีนะคะ จะเห็นได้ว่าตามระบบของ
สิบห้าปีขึ้นไปครับ
Bayer ค่ะ มันจะมีตัวการันตี สิบห้า ปีอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
อือฮึ
ซึ่งจะเป็นเฉดสีที่ทางเราอะค่ะ เลือกแล้วก็เหมาะกับน้องก็คือผลิตภัณฑ์ แล้วก็ในส่วนของว่า
อือฮึ
เอ้ยแล้วน้องใช้ไปอะถ้าสีมันเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นมา Bayer จะยังไง คือเรามีทีมช่างเทคนิคเข้ามาตรวจสอบและดูแลให้ตามระบบอยู่แล้วค่ะ
อือฮึ
อันนี้ก็คือรับประกัน สิบห้า ปีตามอายุการใช้งานของสีนะคะ
อือฮึซึ่งปกติเบเยอร์มันก็ดูแลศรีสะเกษสร้างบ้านอยู่แล้ว
ใช่ คืออันนี้บอกได้เลยว่าเกรดพรีเมียมทุกตัวที่คัดสรรมาให้กับบ้านน้องอยู่แล้วค่ะ
อือ ครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เบเยอร์เพิ่นอัปเกรดให้ครับผมเพราะปกติผมจะใช้อีกรุ่นหนึ่งครับผมอันนี้เนาะประมาณนี้
แใช่
ครับ
แต่ก็เอิญว่าอย่างกับเฮิร์ภาษาอะไรกันประจุประจุอะไรทองคำนะ
เป็นเป็นกลุ่มสี ครับนี่ครับกลุ่มสีเบเยอร์ครับมันปกติเป็นกสีผมก็จะใช้ยี่ห้อนี้อยู่แล้วครับแต่ว่าหลังนี้ครับ
ที่เป็นหล่อนจะไปแก้เฮี้ยนนอกเลย
เบเยอร์เพิ่นยอมจ่ายส่วนต่างให้นะครับเพราะว่าจะให้น้องหญิงเนี่ยนะครับ
อันนี้ให้ความบรรยาย
ผมก็จะใส่ราคาปกติครับส่วนต่างเบเยอร์เพิ่นก็จะ support ให้นะครับหลังนี้ไม่ได้คิดเงินเพิ่มจากลูกค้านะครับผมไม่ได้คิดเงินเพิ่มจากผมครับเอ่ออันนี้คือโฮมวันมันเป็นผู้ส่งสินค้าที่ให้เพราะว่าปกติผมจะสั่งของผ่านโฮมวันนะครับแม้จะเป็นสีเบเยอร์ก็ตามแต่ครับอันนี้ส่วนต่างอันพวกนี้ครับทั้งร้านโฮมวันแล้วก็สีเบเยอร์ครับเป็น support ให้ให้หลังนี้เป็นพิเศษครับผมแต่หลังอื่นต้องจ่ายครับถ้ารุ่นนี้หลายบาทเหมือนกันนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูครับว่า มีใครอยู่บ้างทีมงานรถตู้อยู่ครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่ามีใครอยู่หรือเปล่า อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
พ้อกันอีกคือเก่าค่ะ
ครับ นี่สวัสดีครูตั้มเพิ่นกลับมา อือฮึ ครูตั้มเพิ่นก็มาครับวันนี้ มาหาลูกศิษย์เพิ่นครับ มีอะไรมาฝากกันบ้างเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เพิ่นครับ สวัสดีครับคุณตั้ม
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงเนาะ มีอะไรมาฝาก โอ้มีอะไรมาฝากลูกสาวตัวนี้
มากับลูกสาวครับลูกสาวเป็นมา
ครับอันนี้อันนี้ลูกสาวครูตั้มเหรอครับนี่
ครับผม
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องน้องหลิว
เอ๊ะ น้องหลิวกี่ขวบแล้วลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะด้วย
ฮะกี่ขวบนะ
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ นี่นะครับมันก็ มีภารกิจคุยกับลูกสาว ลูกศิษย์ไปนะครับ
ร้องเพลงได้ไหม
นี่น้อยหน่อย
อ่าร้องดู
นี่นะครับพี่น้องครับบรรยากาศเป็นครับทางทีมสีครับ
ร้องร้องร้องให้พี่องค์หญิงฟังดู
เป็นเอาสีมาให้ ลูกสาวเพิ่นเนาะกินกับโพดอ่ะเป็นตาเสียบจ้ะ ครับนี่ครับพี่น้องคลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ